นี่นะครับต้องบอกว่า คุณตั๊ก ศิริพรก็ช่วงหยุดอยู่บ้านยาวๆเนี่ยก็เพื่อเป็นการ ช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อ COVID-19 นะครับก็ได้หามุมสนุกๆแก้เบื่อคลายเหงาด้วยการลงคลิปของคุณบ็อบบี้สามีของคุณหนูแหม่มนั่นเองเมื่อกี้พี่หญิงพูดกันไปละนะฮะเล่าให้ฟังแล้วบอกว่าให้เขาพูดคำว่าเช้าเราพูดไม่ชัดเลยเช้าฟาดผัดฟัก เย็น ฟาดฟัดผัก ใช่ไหม
<laughs> ฟักผัด
ฟักผัด
<laughs>
<laughs> ซึ่งคลิปดังกล่าวเนี่ยก็สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมากนะครับด้วยความน่ารักของ คุณพี่บ๊อบบี้เนี่ยนะครับที่ก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นั่นเองแต่ว่าในคลิปเนี่ยก็มีประเด็นที่ชาวเน็ตเข้ามาดราม่า บอกว่าทำไมดาราพิธีกรบางคนที่รับรีวิวของกินอย่างอลังการในช่วงสถานการณ์แบบนี้เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็เป็นการชี้แจงนะครับคุณตั๊กเองก็เลยทำการตอบกลับคอมเมนต์นี้โดยด่วนครับบอกว่า อย่าไปเปรียบเทียบกันเลยแต่ละคนเนี่ยก็มีภาระหน้าที่ที่ไม่เหมือนกันอย่าไปว่าเขาเลยค่ะเพราะว่าเขาก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวเขาและเขาก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนไม่ชอบก็อย่าไปดูจบค่ะอย่าดูอยากดูอะไรคลายเครียดก็มาดูที่ IG พี่นะจ๊ะ
รับคำท้ามานะป๋าเขาท้าอะไร ลองบอกเขาไปสิ
เขาท้า เขาท้าคำพูด
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดอ่ะเอาเร็วๆ1 2 3 3ทีติดติดกัน พร้อมไป
เช้าฟาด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  เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมาท้าทายอะไรแบบนี้เป็นไงเป็นไงเห็นไหมเป็นไง
อย่า เป็นไง เป็น